นั้นพ่อออกจากพ่อใหญ่เกิงจังไปไปตามเส้นทางเฮาเนาะ
ครับแม่นครับหลังจากวงของอินทรีอีสานเนี่ย
เออ อืม
คุณพ่อเพิ่นบ่เฮ็ดต่อแล้วแล้วก็ลูกหลานก็บ่ได้สานต่อ
อ่า
ครับต่างฝ่ายลูกหลานเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานประจำของเพิ่นนะครับเพิ่นบ่ได้สานต่อเฮาก็ เลยได้ออกมาพักอยู่ช่วงหนึ่ง
อืม
ก็เลยได้มา เซ็นสัญญากับค่ายอาสยาม
อ๋อ
ครับ
มีอันหนึ่งที่บ่ บ่เปลี่ยนเนี่ยคือ คนก็ยังคือบ่เฒ่าเป็นเนาะ
โอ้ย
<laughs>
ขอบคุณครับย่องดีครับ
เออ บ่เฒ่าเป็นคนแหมถามกันแล้ว
ครับครับพ่อ
อย่างน้อยก็ซ้ำท่านได้ขึ้นเวทีก็ ตอน
จริงๆผมก็อยากจะเอิ้นพี่เด้
นะ
เพราะว่ายังยังคือเก่าอยู่ไหม
แม่นบ่
แต่ว่าก็ <laughs>
ตะกี้
ครับ
เพลงเพลงดังเนาะตะกี้เนาะเพลงแม่มณีวรรณดัง ที่มาวันของมันบ่หือ
แมนครับพี่มาวันเขามั่น
ไปพ้อกันอยู่ในอันทีวีเฮาก็ไปถ่ายเพลงไอ้ อ่าคนบ่ใจเนาะตอนนั้นเนาะ เอาเว้าให้ฟังในบ้านนี่เรื่องตอนอยู่นำไปอยู่นำพ่อใหญ่คำเกิงนี่ตอนมันเป็นใน ปีใด
เครื่องเสียงนะครับว่าผมเนี่ยเฮ็ดเพลง
อ่า
พี่มาวันเขามันเนี่ย
อ่า
เมื่อปีสองพันห้าร้อยประมาณห้าร้อยสามสิบเก้า
อืม
แล้วที่นี่ตอนนั้นอยู่กับพ่อมนูนมณีวัฒน์
อ่ามันนู่นดิ
อ่า เฮานี่ตีปลาล้อมเมืองก็ได้สมัยก่อน
อ๋อ
สมัยก่อนนี่โฆษณาแถวหนองคาย
อ่า
ผมไปแลนโฆษณาแจกเทปเองเด้
อืม
แจกสปอร์ตเอง ไปหนองคายไป จังหวัดเลยมาทั้งผิดละครับมาทั้งมุกดาหารนี่ตีทั้งนอกก่อนแล้วเพลงมันมีซอซอแววมากป่ะเนี่ย
อ๋อ ก็แววมา
อ่าดีเจจากจัดรายการมันว่าเอาเพลงนี่มันโอเคเด้
มันมันมีมันมีกระแส
อ่า ครับอันดับแรกต้องต้องลืมฟื้นไปก่อนว่าเพลงพี่เมาวันเขามันนี่คือเป็นงานของครูสลาคุณวุฒิ
โอ
ครับเป็น้งานของครูเลยช่วงนั้นพี่ใหม่ก็กำลังมายาใจคนจน
ครับครับ อ่า
ครับมายาใจคนจนประมาณสักปีหนึ่งก่อนผมครับปีปีกว่าๆนี่แหละ
ช่วงนั้น อืม
ผมก็ยังเบิ่งผลงานของพี่ใหม่อยู่
อืม
ครับ ที่นี่เพลงเนี่ย ได้ออกมาออกมา เพิ่นว่ามันดีเจบอกว่ามันโอเคได้มันดีขึ้นจักหน่อยเด้
อ่า มันเริ่มมีกระแสแล้ว
มัน มันมันน่ามีกระแสนะจังซี่
อ่า
ก็เลย ก็สิได้มาเข้า
อืม
หูของคุณพ่อคำเกิงคำจันทร์
อ๋อ
อ่า
มีเกิงเราแลนแลนแผ่นอยู่แล้วแลน
ครับเราแลนแพนคือกัน
แลนแผ่นเสียงอยู่แล้ว
เราก็เลย ให้แม่คุณแม่มอมเนี่ย
อืม
ขี่รถไปถึงอุบลพุ่นเด้
เออ
ไปคุยกับปามนุน
โอ้
ครับไปคุยกับปามนุน
มานุ่นนี่มานุ่นเพิ่นอยู่อุบล
มนุนมณีวันเป็นนักจัดรายการ
อืม
ซัมพ่อผมนั่นแหละเพิ่นดูแลผมครับ ว่าพอดีช่วงนั้นวงของคุณพ่อเนี่ย
อืม
พีเอพจนากับบริยู
พ่อใหญ่เกิง
อ่าพ่อใหญ่เกิงอ่ะทองจันทร์โปรโมชั่นน่ะอินซีสารน่ะ
อ่า อ่า
พี่เอกับบริยูแล้วมีแต่พี่น้อยเดือนเพ็ญ
ไปแล้ว อืม
เราต้องการนักร้องผู้ชาย ที่จะมาอยู่ตรงนี้
อ่า
อ่านี่แหละเพิ่นก็เลยให้คุณแม่มอมเนี่ยขับรถไปหาผมอยู่อุบล
อืม
ไปคุยกับพ่อมนูน ก็เลยได้ตกลงกัน
อืม
ว่าตกลงเซ็นสัญญา ว่าสิเอาเพลงเนี่ยสิดันเพลงนี่ละพี่เมามันเขามันนี่ละอ่า
อ๋อ
ก็เลยนั่นล่ะคือตัดสินใจมื้อนั้นก็เลยได้นำพี่เมาวันเขามันเนี่ยมาเข้ากับกรุงไทยออดิโอ
เออกรุงไทยอ๋อเข้าค่ายกรุงไทย
อ่าอ่ากรุงไทยออดิโอใช่เพิ่นก็ผลักดันไทย
ความหมาย
เอ็ม วี
อืม
เพลงนี้ผัดบังเอิญบัดนี้
บังเอิญมันก็ไปแล้วแหล้วอืม
<laughs> บังเอิญหรือเป็นดวงเป็นบุญวาสนามันผัดติดขึ้นมา
อื
ครับพี่เมาวันเขามันมักสาวสียีน
ม โอ้ช่วง
ผมก็เลยได้มาเป็นมาเป็นอ่านักร้อง
อืม
นำครับ
โอ้บัดใดเนาะดวงคนเรานี่เนาะอ่าเริ่มต้นที่เริ่มต้นมาจากแต่กี้ก็เฮ็ดคางคกกับคางคกอกหักของดาบสนี่ก็ของเพลงครูสลากันเด้
แม่นบ่ครับ
ไปตีป่ากันแต่เฮ็ดเองแล่นเองคือกัน
เพลงหยังคือครับตอนนั้น
คางคกอกหักนี่ล่ะ
ข้างโคกอกหักโอ้ยข้างโคกอกหักก็ดังนะครับ
ต่อมาใหม่ อ่าต่อมาใหม่มาเอามาร้องตอนเบิดสัญญาแล้ว
เออๆ ครับ
บาดที่นี่ก็ด้วยความที่เราบ่บ่เก่งทางคือพ่อใหญ่เกิงบ่บ่ได้เก่งทางนี้
ครับ
อ่าก็เลยเป็นแบบพอถึงเวลานั้นมันก็อ่อนมีคนมาซื้อไปต่อถ้าแม่นได้ไปขายนี่โอ้ยคือสิส่งมับเนาะ
อืม ครับ
เอาบัดนี้ฮอดพ่อใหญ่เกิงอยู่หั่นก็เลยมาเป็นผู้นำทีมงานอยู่หั่น
แม่นครับได้เป็นนักร้องนำ
อืม จักปีอยู่นำเพิ่นบัดนี้
โอ้โหอยู่ช่วงนั้นเป็นเกือบสิบปีนะครับอยู่จาก
โอ้
จากอัลบั้มชุดแรกพี่เมาวันเขามั่น
เออ
รักแท้แค่ได้หรือซุปเปอร์แมนลาแม่ได้จดหมาย
อืม
อ่าแต่ละชุดเพราะว่าสัญญากับกรุงไทยก็หลายปีอยู่ครับนะครับเพราะว่ากรุงไทยกับท่องจันทร์เฮ็ดนำกันร่วมกันครับ
โอ้ครับ ครับครับแม่นๆๆ
ครับ
กับพ่อใหญ่เกิงคักแน่เนาะ
พุ่นละ ครับ
เดินทางเพิ่นแหมจั่งค่อยอ่าช่วงนั้นพอออกจากพ่อใหญ่เกิงจั่งไปไปตามเส้นทางเราเนาะ
ครับแม่นครับหลังจากวงของอินทรีอีสานเนี่ย
เออ อืม
คุณพ่อเพิ่นบ่เฮ็ดต่อแล้วแล้วก็ลูกหลานก็บ่ได้สานต่อ
อา
ครับต่างฝ่ายลูกหลานเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานประจำของเพิ่นนะครับเพิ่นบ่ได้สานต่อเราก็เลยได้ออกมาพักอยู่ช่วงหนึ่ง
อืม
ก็เลยได้มาเซ็นสัญญากับค่ายอาสยาม
อ๋อ
ครับ
มีอันหนึ่งที่บ่บ่เปลี่ยนก็คือคนก็ยังคือบ่เฒ่าเป็นวะ
โอ้ย
<chuckles>
ขอบคุณครับย่องดีคัก
เออ บ่เฒ่าเป็นเพิ่นแหม
ย่องดีคัก
เออ
อยู่ซั่นแล้วครับลางคนว่าโอ้ยแมนมณีวรรณตั้งแต่รุ่นพี่น้อยเดือนเพ็ญอำนวยพรสาธิตทองจันทร์ได้ยินโดนแล้วเนาะ
อืม ความแตกต่าง
ครับ
อ่าผู้นั้นก็ไปตามกาลเวลาอยู่แต่ว่าอันผู้นี้น่ะบ่มันบ่ไปตามกาลเวลาหน้าตายังฮ้วยใช้ได้งานได้โดนอยู่
ครับ อ๋อครับครับขอบคุณครับ
ว่าซะแล้วก็ได้ เออ
มันเป็นแบบว่าผมว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ฮะ
พ่อดาบร่างกายสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญอีหลี
อืมการพักผ่อนเนาะ
ที่เรายังยังอ่ายังเดินทางอยู่บนเส้นทางตรงนี้
อืม
คันผมบ่ได้เป็นศิลปินแล้วเนี่ยผมอาจสิอ่าบ่ได้ใส่ใจ
อืม
ก็ได้แต่ว่านี่มันคือเป็นหน้ากินของเรา
อ๋อ
เส้นเสียงคือหน้ากินของเราเรามีพอได้จุนเจือครอบครัวคุมื้อนี้มีได้ทำมาหากินก็ญ้อนเขา
เออๆ อืม เออ
อ่าเขาสร้างเราให้เรามาเรา
ก็เลยรักษามันแหน่ติ
อ่าเรารักษาให้มันดี
โอ
แม้กระทั่งสภาพร่างกายของเราก็เอ่อไปพ้อแฟนๆพี่น้องพ่อๆแม่ๆหน้าเวทีเพิ่นก็อยากเห็นสิ่งที่สวยงามครับ
้ อืม แม่นๆๆๆเว้าถูกต้องเลยล่ะฮ้วยดาบสสิได้ บ่มาคือสิ
<laughs> เอาล่ะมันคนละมุมคนละลุก
ปรับปรุงยามสิเนาะ <laughs>
ผู้ใดก็อยากเป็นดาบสอได้บัด
เออ
อยากเป็นนักบริหาร
โอ้ยอย่าอย่า
เออแม้แม้กระทั่งผมก็เป็นคือพ่อดาบบ่ได้
อืม เออ
นะครับเขาให้มาคนละอย่างกันครับคนละมุมกัน
คนละมุมเนาะ เอาเตรียมตัวได้มาเนาะ ฟังแม่นมณีลั่นแม่นมณีวรรณบนเวทีประถมบันเทิงศิลป์นะพี่น้องเด้อ
อย่าฟ้าวเตรียมโต
นะ
ฝากซิงเกิลใหม่ให้หน่อยเด้อ
เอาฝากซิงเกิลไหมเอาบัดนี้
อ่าพ่อดาบฝากให้ผมเด้อวันที่สิบสองเนี่ย
อ่า สิบสอง
สิบสองพฤศจิกายน
อืม
ครับกับค่ายแกรมมี่โกลด์
โอ
ครับซิงเกิลให้ม่ล่าสุดของของแมนมณีวรรณ
อืม
นะครับชื่อเพลงว่าแฟนเก่าเมาฮัก
แฟนเก่าเมาหักพี่น้อง
เออพ่อดาบต้องต้อง
แฟนเก่าเมาหัก
ฝากแฟนๆประถมเฮาในเด้อ
โดยอืมโดยยี่ห้อของแมนมณีวรรณโดยความม่วนของแมนมณีวรรณเนี่ยบ่ต้องห่วงสไตล์เพิ่นนี่ ฟังยามใดก็ มันม่วนยามนั้นเพลงเพลงสไตล์แมนมณีวรรณนี่อืม
<laughs>
อีหลีถ้าฟังนะพี่น้องเด้อ
ครับ
เอ่อบ่ต้องบ่โดดมื้อใดก็สิออกอากาศเฮา
วันที่สิบสองพฤศจิกา
สิบสองพฤศจิกา
จะฮอดนี่ครับ
อืมโอ้ใกล้แล้วตัวนี้ใกล้แล้วตัวนี้
ครับ
เอารอฟังเราพี่น้องเนาะแฟนประถมก็อย่าลืมเชียร์ อ่าอย่าลืมฟัง เบิ่งดึกผลักดันใส่กันตัวพี่น้อง
ครับพักดันช่วยกัน
เพราะว่าถ้าแม่นดอกเพลงประถมกันดันน้ำแหน่เพลงประถมก็ได้เพลงใดก็ดังกันผู้ใดเป็นศิลปินประถมก็ซอยกันแหน่เห็นว่าก็ได้เนาะ
<laughs> ครับ
อ่าบ่คือแม่นในเพิ่นมีชื่อมีเสียงมาแล้วเด็กน้อยเกิดใหม่ว่าท่านมีชื่อมีเสียงก็ ติดต่อยหอยตามนำพอได้คนได้แก้วเก่าดอก
โอ้ยบอกคือ
โอเคเนาะพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพ่อครับครับ